สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลังในเกม War Robot ฮะ แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้มาเล่นในรับชมนะครับ ไม่ได้มาทำอะไรเพิ่มเติม แต่จะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมาประกาศรายชื่อครับผมสำหรับกิจกรรม Giveaway ฮะ บอกได้เลยว่ามีคนเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยน้อยนะครับ ไม่กี่ร้อยคนแต่ เรามาดูนะว่าผู้โชคดีคนแรกเป็นใครครับ เรียบร้อยครับ คุณโอเปาโอเปา ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะ ก็เป็นผู้โชคดีคนแรกของเราครับนะจะน้อยจะมากไม่เกี่ยวครับ แต่ครั้งนี้คุณเป็นผู้โชคดีฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ไปดูคนที่สองกันเลยครับ ว่าจะเป็นใครฮะ คนที่สองก็เป็น อา คุณ เอส อาร์ แล้วก็โอ้โหอ่านยาก นะ อ่านยากนิดนึงนะผมอ่านไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็น่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่านะครับ เอส อาร์ อะไรเนี่ยนะครับตามนี้แหละนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอ๋ สองคนผ่านไปแล้วเนี่ยยังไม่ยังโอ้โหและคอมเมนต์ยาวมากๆครับ มีรูปหัวใจมาด้วยนะ ไปดูคนที่สามกันเลยครับผม คนไทยไหม เฮ้ย คุณเปียก ใช่ไหม เปียกครับ เปียกไหนไม่ทราบครับ แต่ว่ามีธงชาติไทยฮะ ทำให้ผมเนี่ยโคตรดีใจนะทุกคน พอเห็นอะไรที่เป็นคนไทยได้เนี่ย ผมดีใจมากนะครับ แต่ก็ยินดีกับทุกคนจริงๆ นะ ก็ถือว่าโอเคฮะ คนไทยคนแรกเลยนะครับ ในคลิปนี้ครับ บอกได้เลยว่าจับยากนะคนไทยเนี่ย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ จับคนไทยไม่ค่อยได้ช่วงนี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณได้เขาเรียกอะไรอ่ะ ปืน limited ไปนะครับ สำหรับช่องผมไม่ผิดกติกานะครับ แต่ไม่รู้คุณได้จากที่อื่นมาหรือยังนะ นี่ครับ เค พี เอส แล้วก็ เค พี เอส สองของอะไรเอ้ย คนไทยเนี่ยได้ไหมครับ พี ซี ได้ไหมครับ ตอนนี้ พี ซี ได้หรือไม่ผมไม่รู้ครับ แต่คุณทำถูกกติกาแล้วครับ แล้วก็คุณได้รับรางวัลตรงนี้ ผมก็จะส่งรายชื่อไปให้ ทาง จี เอ็ม นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อุ้ยเป็นคนไทยสองคนแล้ว แจมแมว อ้าว คุณเบส คุณเบสคนไทยแน่นอนครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่ชาย คอมเมนต์แบบนี้ครับ ไม่ต้องไม่ใช่คนไทยแล้วจะเป็นอะไร ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม โอ้โห สุดยอด คลิปนี้ นะครับ อ่ะ การแจกของรางวัลนั้นก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่า อันนี้ที่ผมขึ้นภาพแบบนี้ก็คือว่า กิจกรรมการเล่นโหมด พี อี เนี่ย P พี วี อี เนี่ย ครั้งนี้นะครับ เขาได้เพิ่มของรางวัลไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ รางวัลเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับ ลำดับที่สามรู้สึกว่าจะได้ห้าสิบนะครับ ลำดับที่สองรู้สึกว่าจะได้เจ็ดสิบห้า แล้วก็เซลล์พลังงานก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ อันดับหนึ่งนี่รู้สึกว่าจะได้สองร้อยเลยมั้ง ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงต้องขออภัยแต่บอกได้เลยว่า ครั้งนี้ได้มากกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน นะครับสำหรับการปราบฝูงแมงมุม สี่ขาสยองโลก ถล่มปัตตภีโอ้โห มันจะโหดและยืดยาวไปไหนก็ขอให้ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนานครับไม่ต้องหัวร้อนไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องแคร์ใดๆทั้งนั้นถือว่าเราฝึกฝนครับแข่งขันกับตัวเองฮะและเราก็จะประสบชัยชนะ นะครับชนะอะไรก็ไม่เท่าชนะ ตัวเองครับผม แม่คมจริงๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทิ้งท้ายด้วยขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้รางวัลนะครับผม บ๊ายบายครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกด subscribe ด้วยครับผมบ๊ายบายฝันดีทุกคน